ธุระนิดนึงอ่ะมา ไหนละโอเคเดี๋ยวนะ ตอนนี้ออกไม้ sell อยู่นะ รอนะครับรอมันแก้นะผมอยากให้มันแก้ จะได้ทุกคนเห็นนะว่าแก้ไม้ยังไงนะครับ ตอนนี้ลบอยู่136เหรียญนะครับ ทุนเรา 10,000 นะครับตัวนี้ 10,000 เหรียญ อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้แก้ไหมเอ่ยหรือจะ TP ก่อน TP ก่อนหรือแก้ได้แก้ดูไปนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูตัวอื่นนะ ดูออเดอร์ต่อไปตอนนี้ไม่เป็นไร ถ้ามัน TP นะ TP ก็ TP ไปเลย ไม่มี report นะครับเพราะว่ายังไม่จบ ลงมาชนรับแล้วนะ ขึ้นไปไม่ถึงต้าน โอ เคดีมากเลย เห็นไหมครับเปิดออเดอร์แล้วครับเห็นไหมครับ เปิดออเดอร์แก้แล้วไหมครับเปิดออเดอร์ไม้ sell อันที่2ไม้ sell อันที่1 SL เลยไหมครับ ราคาเปิดกับ TP เท่ากันก็คือ SL หน้าไม้ก็คือตั้ง TP ให้เท่ากับราคาเปิดเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะต้องรวบลงรวบนี่นะครับ ถ้าผิดมันก็เปิดแล้วก็แก้เพิ่มอีกดูไปก่อนครับ โอเคมากเลย แจ๋วแจ๋ว ดูไปเรื่อยๆครับผู้ชม นะครับเลิกเฝ้าหน้าจอ นะครับเลิกเครียดอ้าวปิดแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ SL แล้ว นี่ไม้ที่1ไม้ที่2ปิดปุ๊บ ราคาปิดแล้วก็เปิดออเดอร์ buy แล้ว TP ปุ๊บเดี๋ยวไป